ขอบใจมากนะนิรันดร์ที่พาสิรินดากลับมาส่ง
ไม่เป็นไรครับ
และถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับบ้านได้แล้วนะนิรันดร์ อาอยากให้สิรินดาเขาพักผ่อน
คุณพ่อคะ คุณนิรันดร์เขาเพิ่งเดิน
เข้าไปข้างในได้แล้วสิรินดา ระวังตัว
ไม่เป็นไรครับ ไว้วันหลัง ผมค่อยมาใหม่ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะครับ
ลองกดบอกฉันว่าแกรู้วิธีต่อคาถาสิงได้แล้ว
มันยังไม่ถึงเวลาค่ะ
ฉันเป็นคนกำหนดเวลาเอง
ไม่ได้ค่ะ ไม่มีใครกำหนดเวลาได้ทั้งนั้น
แต่ฉันไม่มีเวลาแล้ว แกต้องต่อคาถาสิงเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ หนูต่อให้ไม่ได้
จะต่อ หรือไม่ต่อ
ทำไมถึงให้อยู่ในนี้ล่ะพ่อ
ฉันจะขังมันไว้ จนกว่ามันจะต่อคาถาสิงได้
ทำไมคุณพ่อต้องทำแบบนี้ด้วย
ถึงเวลา ที่แกต้องตอบแทนคุณฉันไง ฉันไม่มีเวลาแล้ว บอกมาว่าคาถาสิงต่อยังไง
จะไม่มีการ ต่อคาถาสิง
แต่แกต้องต่อ ต้องให้ฉันตัดแขน ทีละข้างฮะ
เอาสิคะ เอาเลย ตัดเลยค่ะ
ถ้าแกไม่บอก ฉันจะให้แกตายอยู่ที่นี่ ฮะ
ทำไมพี่ถึงต้องยอมเจ็บตัวขนาดนี้ด้วย บอกพ่อไปคทาสิงห์ต่อยังไงก็สิ้นเรื่องแล้ว
ไต นายอยู่ไหน
BUGABOOTV